สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เราทุกคนมาปรบมือให้กำลังใจพี่จ๋ากันค่ะ
แต่ว่าในช่วงที่เครียดๆนี้สิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้ให้กับตัวเองคือการไปนั่งตามร้านกาแฟ แต่มันเปลี่ยนไปแล้วเว้ย
นี่ไง
ฉันเพิ่งรู้
จริงๆแล้วคือนางตั้งใจจะไปแบบรับไอแสงแดดกลิ่นกาแฟให้เปลี่ยนจากห้องตัด
คือเข้าใจป่ะ คาเฟ่คือ safe zone ของเรามาเป็นเวลายี่สิบปีอะ
นานมาก นานมาก สมัยก่อนมีมีเดีย
มันเคยเป็นที่ มันเออมันเป็นเคยเป็นที่ที่แบบสงบหอมกลิ่นกาแฟ คนนั่งนิ่งๆเงียบๆต่างคน
อ่านหนังสือทำงาน
นั่งแบบ ล่าสุดฉันไปเกาหลีก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่บางที่แต่
อ่า
my god
คือที่ที่เป็นอย่างนั้นอยู่อ่ะจะต้องเป็นคาเฟ่ที่ไม่สวยมากพี่
เออ
<laughs> ถ้าคาเฟ่สวยมากอ่ะเราจะไม่ได้บรรยากาศอย่างนั้นอีกต่อไปค่ะ เดี๋ยวนี้มันมี cafe hop culture เกิดขึ้นค่ะ คือการทัวร์ตระเวนไปตามคาเฟ่สวยงามต่างๆ แต่เดี๋ยวก่อน ไม่ได้ทัวร์ชิมกาแฟ
ไม่ ฉันไม่เห็นกาแฟในมือเขาเว้ย ฉันไม่เห็น เป็นไรอะ
โพสท่าอยู่ในร้านกาแฟ
มาทำไมอะ
มาโพสท่าไงไปคาเฟ่เนี่ยเดี๋ยวนี้ที่เราจะเจอก็คือการไปนั่งถ่ายรูป บางทีไม่ซื้อของเขาด้วยพี่ ไปยืมสถานที่เลยเอาง่ายๆ
อืม
เหมือนไปขอยืมพื้นที่ถ่ายโดยไม่จ่ายตังค์
ฉันนั่งมองจริงๆนะว่าเมื่อไหร่เขาจะซื้อกาแฟอะ
พี่จริงๆมันสนุกมากนะ ถ้าเกิดเราเป็นคนนั่งมองแต่เจ้าของร้านร้องไห้อยู่นะ
เนี่ยอันเนี้ยเราอยากรู้จริงๆนะ เราอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเจ้าของร้าน happy หรือไม่ happy
ไม่หรอกเขาบอกว่าจริงๆแล้วอะอะโดยหลักพื้นฐานอย่างแรกเลยเนี่ยคุณไปใช้สถานที่เขาควรจะอุดหนุนเขาสักนิดนึง
อ่า
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆไปแล้วก็แบบจะไปถ่ายรูปอย่างเดียวมีกันทั้งหมดมาทั้งหมดมีช่างกล้องมาด้วยนะมีตากล้องมีน้าไฟมีอะไรทุกอย่าง
ฉันเห็น ฉันเห็น wardrobe มาด้วยจ้ะ
ใช่ใช่ใช่เปลี่ยนเสื้อด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วซื้อกาแฟทั้งหมดแก้วหนึ่งถ้วน
ทีนี้เมื่อก่อนเนี่ยปัญหาของคาเฟ่เมื่อก่อนคือคนไปนั่งทำงานหรือไปสอนพิเศษหรืออะไรกันซึ่งก็แบบนั่งนานสั่งแบบหนึ่งแก้ว
ค่ะ อ่า อ่ามันก็เคยมีเรื่องช่วงแบบขายประกันช่วงสอนพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ ทีนี้พออันเนี้ยมันเป็นปัญหาใหม่ของคนที่ทำร้านกาแฟอ่ะก็เลยอยากรู้ว่าแต่อย่างน้อยเขาได้เขาได้สื่อไหมวะ เขาได้เทรนด์เขาได้เขาได้อยู่ในกระแสเขา happy บางทีเราก็ไม่กล้าพูดอะไรมาก พี่ไปนั่งแล้วเวลาพี่เจอคนแบบเนี้ยพี่ก็จะแบบ เอ๊ะ หรือว่าเจ้าของร้านเขา happy กับสิ่งนี้หรือเปล่า
อันเนี้ยถ้าเกิดใครเป็นคุณผู้ชมสตรีมีคลาสที่เป็นเจ้าของคาเฟ่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยฝากแบบคอมเมนต์มาหน่อยนะคะคือเราคิดว่าจริงๆแล้วอะหนูว่านะถ้าถ้าในมุมของหนูนะหนูไม่ได้เป็นเจ้าของร้านหรอกแต่เราคิดว่าโอเคถ่ายให้แท็กให้ขอบคุณแต่ว่าอย่าลืมอุดหนุนด้วยคือการแท็กไม่แท็กจริงๆแล้วเราหนูว่ามันแล้วแต่ถ้าเราอุดหนุนเขาแล้วสมมุติว่ามากันหลายคนซื้อกันหลายแก้วเรามีสิทธิ์ที่จะไม่ต้องช่วยเขาโปรโมทก็ได้ถ้าเราไม่ได้อินอะไรกับเขานึกออกไหมพี่
เออ อยากรู้ อ่า อ่าอ่าอ่า อืมอืมอืม อืมอืมเข้าใจเข้าใจ
แต่ว่าถ้าเกิดโอ้โหอุดหนุนก็ไม่อุดหนุนแท็กก็แท็กบ้างไม่แท็กบ้างหรือกะจะแท็กอย่างเดียวแล้วไม่อุดหนุนเลยเหรอบางทีต้องถามเขาก่อนนะว่าเขาอยากให้มาช่วยโปรโมทไหมอะ
อืม
คือหรือเขาโอเคเขาอยู่ได้ด้วยตัวเขาเองโดยที่เขาไม่ต้องโปรโมทแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมองไปว่ามันต้องดู
หรือเปล่า องค์รวมทั้งหมด
องค์รวมทั้งหมดแล้วก็ต้องดูคนที่ร้านด้วยว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเข้าไปแบบเออ
อืม ช่วง rush hour ของเขาที่เขาแบบมีแขกเยอะแยะ
วุ่นวาย
อะอย่างนี้ก็คือจริงๆต้องบอกว่าด้วยความที่มันเป็น culture ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่ค่ะ มันก็เลยต้องมีการพูดถึงกฎกติกามารยาทกันสักนิดหนึ่งว่า
ค่ะ
Cafe Hopping Etiquette เนี่ยมันควรจะมีอะไรบ้าง ซึ่งอันนี้เราก็ต้องบอกแล้วล่ะว่ามันไม่ไม่เคยไม่มีเคยอยู่ในหนังสือสมบัติผู้ดีหรอกเพราะ
ใช่
มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่ แต่เราก็สามารถนำมา adapt ได้ต่างๆงั้นวันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องมารยาทของการ Cafe Hop
อย่างแรกก็อย่างที่บอกนั่นแหละไปร้านเขาก็ช่วยอุดหนุนเขาด้วย
อ่ะ อย่างแรกถูกร้านเขาทำมาหากินเนาะเขาไม่ได้เปิดร้านมาทำการกุศลเนาะ
ใช่ ไม่งั้นน้องต้องทำเหมือนเวลาพวกพี่ไปเช่าสถานที่ถ่ายรายการเลยจ้ะ
คือจ่ายเงินเขาไปเลย
คือจ่ายเงินปิดคาเฟ่จ้ะเริ่มเลยเขาต้องถามเขาเลยว่าพี่คะถ้าหนูจะใช้พื้นที่ถ่ายงานถ่ายเสื้อผ้าอาจสมมติเดี๋ยวนี้เรามักจะเห็นเรื่องของคนที่ทำงานออนไลน์อ่ะเนาะอาจจะเป็นร้านเสื้อผ้าหรืออะไรออนไลน์อะไรเงี้ยเราไปใช้สถานที่เพราะว่ามันเวลาถ่ายรูปเสื้อผ้าถ่ายรูปของอะไรเงี้ยมันดูสวยขึ้นเราก็อาจจะต้องคุยกับเขาเป็นธุรกิจกับธุรกิจไปเลยว่าพี่คะคาเฟ่สวยจังหนูอยากจะยืมสถานที่ถ่ายเสื้อผ้าถ่ายเครื่อง
อืม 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 ถูก ครึ่งวันได้ไหมคะ
เออครึ่งวันหรือสองชั่วโมงสามชั่วโมงพี่จะมี
หรือโซนเดียวโซนเดียว
คิดค่าใช้จ่ายไหมคะ
อ่า
คือเราว่าถ้าคุยกันไปอย่างเงี้ยมันง่ายแล้วมันไม่ต้องมานั่งแบบแอบแอบหลบหลบซ่อนซ่อนกลัวเขาจะจับกลัวเขาจะว่าเขาจะด่าไหมเขาเราลงรูปแล้วเขาก็จะมาเขียนด่าเราในคอมเมนต์ไหมว่าวันนั้นมาใช้พื้นที่ไม่เห็นขออะไรเงี้ยซวยไปอีกคืออืม
เออ อ่าอ่าคือถ้าสมมติว่าใช้เพื่อการค้า คุณต้องคุยกับเขาให้เป็นเรื่องเป็นราวอ่ะ
คุยไปเลย แต่ถ้าจะใช้แค่สร้างคอนเทนต์เพื่อโซเชียลมีเดียของตัวเองเนี่ยสิ่งที่คุณต้องระวังมากๆก็คืออย่าไปสร้างความรบกวนทั้ง
ให้กับลูกค้า
ทั้งร้านและลูกค้า
จริง
อืม
และก็อย่าติดหน้าคนอื่น
นี่ไงบ้านเราไม่มีกฎหมายเหมือนเกาหลีเนาะ
แต่ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรถามว่าเป็นกฎหมายผิดกฎหมายไหมก็ไม่ใช่ แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราควรจะสร้างความคุ้นเคยให้กับตัวเอง เพราะว่าประเทศอื่น ญี่ปุ่นนี่คือแบบซีเรียสมาก
ซีเรียสมากจริงๆคือถ้าญี่ปุ่นเกาหลีนี่ผิดกฎหมายนะคุณโดนฟ้องสบายเลยนะ
อเมริกาคุณต้องให้เขาเซ็น
ใช่
ยินยอมให้คุณนะจริง
ยินยอมถ้าไม่ถ้าไม่มี consent form แปลว่าโดนฟ้องได้ไม่ยากนะคะว่าเอาเขาไปเผยแพร่คือเอาคิดง่ายๆอย่างพวกรายการเรียลิตี้ดังๆอย่างบ้านคาร์เดเชียนหรืออะไรก็ตาม
ๆ ใช่ อ่าอ่าอ่า
ถ้าคุณดูจริงๆคุณจะเห็นว่ามันมีการเบลอหน้าคนเยอะมากเพราะว่าไม่อย่างนั้นเขาจะซวยแต่บ้านเราเนี่ยมันไม่มีความเข้มข้นตรงด้านกฎหมายตรงนั้นไงเพราะฉะนั้นคนก็เลยส่วนใหญ่ก็ชิล
ใช่ แต่ถามว่าทุกวันนี้เราใช้ชีวิตอยู่แค่ในประเทศไทยกันหรือเปล่าก็ไม่เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่คุณต้องเริ่มฝึกตัวเอง
ก็ไม่ หรือถ้าถ่ายแล้วติดอ่ะหล่อนก็แปะไปดิติ๊กกงติ๊กเกอร์หน้ากระต่ายหมูหมาหมีแมวอะไรก็เอาไปเลยหรือใส่โบใส่อะไรให้มันปิดหน้าเข้าไปคือจริงๆนะมันเคยมันก็เคยมีเหตุมีข่าวในโซเชียลหลายทีแล้วล่ะที่ไปถ่ายคลิปถ่ายภาพอะไรติดคนอื่นมาแล้วเขาไม่โอเคอ่ะ
บางทีถ้าเป็นเราเรานั่งนั่งทำงานอยู่แล้วเขาถ่ายกันปุ้งปุ้งแล้วเรารู้สึกแบบกูหนีงานมาไงวันเนี้ย
<laughs> หนีนายมาจ้ะ
เออคุณหนีนายมากูบอกนายว่ากูป่วยเราสามารถถามเขาได้โทษนะคะติดพี่ปะคะพี่ไม่โอเคนะคะกรุณารบกวนน้องเปลี่ยนมุมได้ไหมพูดกันดีๆก่อนพูดกันดีๆก่อนให้คุยกับเขาดีๆบอกว่าพี่ขอโทษนะคะพี่ไม่สะดวกที่จะอยู่ในรูปของใครจริงๆค่ะเอออย่างนี้
เออ อืม เออคือถ้าเขาเป็นคนเรียบร้อยเนี่ยเขาคงย้ายหนีด้วยตัวเขาเองอะแต่ให้พึงระวังไว้เถอะว่ามันจะมีคนเดินเข้ามาพูดกับเราได้ไม่ยากแล้วเราเองก็ต้องใจเขาใจเราไม่ใช่ไปเหวี่ยงเขาว่าแบบอะไรอะมันมันนิดเดียวเองค่ะไม่เห็นหรอกอ้าว
หยุดหยุดความไม่เป็นไรของพวกแก
พี่ <laughs> เดี๋ยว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 ใจเย็นก่อนใจเย็นกลับมาก่อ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 นถ้าจะไปถ่ายคลิปรีวิวร้าน
ถามก่อนว่าเขาอยากให้รีวิวหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนทำแต่พอดี
ฉันโมโหจริงๆ
อย่าเสียงดังจนเกินไปคือเดี๋ยวนี้อ่ะโอเคในอินเทอร์เน็ตตอนนี้นะพี่มันเป็นสังคมการ
จ้ะ
vlog
อืมอืมอืม
ทุกคน vlog ทุกคนมีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง
ทุกคน vlog จริงๆ
ทุกคน vlog จริงๆแต่ว่าน้องต้องดูด้วยคือคาเฟ่อะจริงๆแล้วมันเป็นสถานที่ที่ไม่ควรจะเอะอะโวยวายนะ
ใช
มันเป็นสถานที่ควรเงียบ
่
คือก็ไม่ถึงกับเงียบชนิดแบบแกเราจะพูดกันไม่ได้แต่ว่าแบบ
เขาก็พูดคุยกันได้ในน้ำเสียงเออ
ก็เบาๆบางคนเอิร์กอาร์กไงกลัวเดี๋ยวไม่สนุกไงเดี๋ยว vlog ไม่สนุกก็เลยแบบเลยค่ะตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันแบบโอ้โหแม่ คนข้างๆเขาก็นั่งทำงานอยู่เขาตกใจนะเราต้องระวังด้วยแล้วก็จริงๆแล้วเหมือนเดิมค่ะต้องขอจะขออนุญาตเจ้าของร้านแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่น้องมาเป็นกองถ่ายน้องมีสองกล้องรับกล้องหนึ่งกล้องสอง
น้องต้องมีจดหมาย
น้องต้องมีจดหมายน้องต้องทำน้องจะมาแบบชุดใหญ่พกน้ำไฟไฟกระพริบมาเนี่ย
น้องต้องมีจดหมาย
น้องต้องขอเขาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็อย่างที่บอกต้องถามเขาว่าเขาคิดค่าใช้จ่ายไหม
ใช่
อย่าเหมาเอาว่าเราไปช่วยเขาโปรโมทมันไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรอีกแล้วไงมนุษย์ไม่เป็นไรเนี่ยมันไม่ได้จริงๆนะ
อืม
ต้องระวังมากเลยนะคะเรื่องของการถ่ายติดคนอื่นเรื่องของการไปใช้สถานที่อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีหลายคาเฟ่เลยนะพี่อย่างล่าสุดอ่ะหนูไปคาเฟ่หนึ่งไม่เอ่ยละกันว่าที่ไหนแต่ว่าเป็นคาเฟ่ที่เหมือนแบบดังเหมือนกัน
ค่ะ อืม
ที่โต๊ะมีป้ายเลยนะคือเขาเดี๋ยวนี้เขาต้องต้องป้องกันตัวเองถึงขั้นเขียนไว้ว่าห้ามถ่ายภาพด้วยกล้อง ดี เอส แอล อาร์ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบถ้าเกิดจะใช้ถ่ายสินค้าหรือถ่ายอะไรอย่างเงี้ยต้องขออนุญาตคือแสดงว่ามันก็มีคนมาทำเยอะมากอ่ะ
นี่ไงมันก็เป็นสิ่งนี้ไม่ใช่ว่าเอะอะจะโบมโบมเข้าไปไม่ได้
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะคะ
นะคะ อ่ะ
โอเคอ่ะอย่าไปเคลื่อนย้ายเฟอร์นิเจอร์หรือชุดจัดแต่งร้านของเขาโดยไม่ได้รับอนุญาตเพียงเพราะว่ามันไม่สวยในเฟรมของเรา
แก ฉัน
ย้ายต้นไม้ย้ายต้นไม้ย้ายต้นไม้เข้ามาย้ายต้นไม้
ฉันตกใจมากเลยอ่ะฉันนั่งนั่งวันเราก็นั่งทำงานสักเสียง เกิดอะไรกันขึ้นอ่ะ
ย้ายย้ายโซฟา
ย้ายทำไม
ไปรับแสง เพราะว่าพี่บอกว่าถ่ายรูปสวยต้องเดินแสงธรรมชาติแล้วแสงบางทีจะสวยอยู่แค่ที่เดียว
เออแล้ว
ซึ่งใครไปนั่งก่อนแปลว่าแกอดละ
โต๊ะนั้น
แกต้องนั่งไปจนกว่าเขาจะไปแล้วบางทีเขาลุกแล้วแกไปห้องน้ำอีกมีคนมาเสีย <laughs> แกก็อดอีกเหมือนเดิม
นี่แต่บางทีก็ไม่รอนะจ๊ะบางทีนั่งนั่งอยู่โทษนะคะ
โทษนะคะโอ้โห แม่
ขอยืมขอถ่ายรูปตรงนี้ได้ไหมคะสักสิบนาทีอะค่ะ
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวพี่เอาของหนี
ค่ะขอยืมของด้วยค่ะ
<laughs>
พี่อย่าเพิ่งไปค่ะ ถ่ายให้ด้วยค่ะ
ถ่ายให้ด้วย
เจ็บที่สุดคือพอถ่ายเสร็จคืนโทรศัพท์ให้นั่งลง
ไม่เห็นสวยเลยโอ้ยคือการน้องเราต้องยอมรับความจริงก่อนว่าการไปให้คนอื่นใครก็ไม่รู้นายกนายขอยายกยายขอที่เราไม่รู้จักถ่ายรูปให้เนี่ย ไม่มีสิทธิ์บ่นนะขอความช่วยเหลือเขานี่ก็ถือว่าหนักมากแล้วกับการที่แบบ
แกแย่งโต๊ะเขาด้วยนะ
เออ
ถ้าแกลืมย้อนกลับไปข้อหนึ่งคือแกแย่งโต๊ะเขาข้อสองแกยืม
ยืมของด้วย เออ
prop เขาด้วย
เออและแกใช้เขาถ่ายรูปด้วย
แกใช้เขาถ่ายรูป
และแกบอกว่าเขาถ่ายรูปไม่สวยแกผิดอะไรบ้างดีกว่าแกนับมา กี่ข้อ
<laughs> ทางส่งเรียกปาราชิกอะ <laughs> กูจะแจ้ง
<laughs> เกี่ยวกับว่าคุณจะแจ้งเดี๋ยวก่อนนอกเหนือจากนั้นบางทีอ่ะอันนี้เป็นเรื่องของหลัวฟทอกละ
โอ้ยหลัว
หลัวฟทอกก็คือเอ่อ Instagram husband ต่างๆที่จะกล้องใหญ่กล้องเล็กอะไรก็ตามแต่ถอย
อ่าอ่า
ไปจนสุดจนศอกไปเกยโต๊ะข้างหลังเขาละคือ
หรือหรือว่าผัวน้องคะรบกวนค่ะผัวน้องนั่งตักพี่อยู่ค่ะอย่างเงี้ยไม่ได้แก
<laughs> คือนางมีความพยายามไงกลัวเมียไม่มีคอนเทนต์ไงคือเนี่ยค่ะบางทีคนถ่ายเองอะมัวแต่ตั้งใจจะถ่ายภาพมากจนไม่ได้ดูรอบข้างเลยถอยไปชนโต๊ะเขาชนกาแฟเข้าหกชนของเขาหล่นอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็ถือเป็นความไม่เกรงใจพอกันนะคะก็ต้องระวังด้วยเอ่อมีอะไรอีกอะ
อืม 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 มีเยอะมากเออนี่เวลาไปยืม prop เขาอะอย่างเช่นพวกสมุดจดอะไรเงี้ยอย่าไปจด
<laughs>
แกอย่าไปจดลงสมุดเขาเว้ยฉันงงมากคือแบบแกทำท่าแบบจับปากกาแล้วก็คนที่เป็นเจ้าของที่เขาจดอะไรสำคัญสำคัญหรืออย่างฉันนะฉันไม่ชอบให้ใครมาจดกับ
เดี๋ยว
หลอก acting ให้เป็น
<laughs> พี่มันมีจริงเหรอ
มันมีจดลงไปจดปากกาแล้วมึงจะเซ็นอะไรหรือบางทีลืมตัวเซ็นลายเซ็นอ่า
น่ากลัว
อืม
ไม่เอาไม่เอานะจริงๆแล้วอ่ะเอาโอเคถ้าถามนะในวันที่พี่จะไปสร้างคอนเทนต์ที่คาเฟ่อันนี้อันนี้เอาจากเอาจากประสบการณ์ตรงเลยนะ
ค่ะ อาจากต้นอาจากต้น
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีความแบบไปสร้างคอนเทนต์ที่คาเฟ่บ่อยเราจะเตรียมตัวไปเลยเราจะคิดเลยว่าหนึ่งน้องจะถ่ายรูป outfit ขอแนะนำว่าให้มีเพียง outfit เดียวอย่าไปเปลี่ยน outfit เป็น photoshoot ที่นั่นนะจ๊ะ
จริงเหรอ
หรือถ้าจะเปลี่ยนให้เปลี่ยนคาเฟ่ด้วยจ้ะพี่จัดชุดเลยจะจะอยู่ในรถจ้ะแล้วพี่ก็คิดจ้ะว่าคาเฟ่นี้ใส่ชุดนี้เตรียม prop ไปให้พร้อมทุกอย่างอยู่ในกระเป๋าใบนั้นจ้ะต้องมีสร้อยแหวนต่างๆที่หยิบออกมาแล้วไม่เหมือนกันแป้งเปิ้งต้องมี สามสี่ อันให้มันมา flat lay แล้วไม่เหมือนกันแต่หล่อนต้องไปเปลี่ยนเสื้อในรถจ้ะแล้วไปคาเฟ่ใหม่จ้ะหล่อนห้ามทำในที่เดียวกันแล้วหอบของกองถ่ายลงไปที่นั่นจ้ะ
เราต้องเข้าใจคำว่า cafe hop ก่อนนั่นคือเราต้อง hop จากคาเฟ่หนึ่ง
เราต้องหอบจากจุด A ไปยังจุด B และจุด C และจุด D
และไปยังคาเฟ่หนึ่งไม่ใช่ hop จากเสื้อผ้าชุดหนึ่งไปอีกชุดหนึ่งแต่ยังอยู่ในที่เดิม
ใช่ ไม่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 
ไม่ใช่ cafe hop ไม่เก๋
เราไม่ทำแบบนั้น <laughs> จริงๆเอานี่นี่พูดกันแบบตรงๆไปเลยว่าถ้าน้องจะทำเงี้ยน้องเป็นทีมสร้างคอนเทนต์เงี้ยน้องต้อง
อืม
plan เหมือนออกกองหนึ่งครั้งน้องต้อง plan น้องต้องมี
ใช่ ใช่
breakdown น้องจะทำอะไรวันนี้
หลาย หลายชุดในหนึ่งคาเฟ่มันโป๊ะเว้ยมันโป๊ะ
ใช่ มันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้มุมฮิต มันจะต้องมีตามร้านต่างๆ เชื่อพี่มั่นใจว่าหลายๆคนที่จะไปสร้างคอนเทนต์จะต้องเข้าไปที่แท็กสถานที่แล้วดูว่าเขาทำอะไรกันมาบ้าง เสร็จแล้วมันก็จะมีมุมฮิตมุมที่แกมุมนี้แสงสวยเว้ย จริงๆแล้วเขาผ่านมาทั้งหมดสี่แอป จริงๆแสงไม่สวยหรอกแก
จริงส่วนใหญ่ยากยาก
แกไปถ่ายที่เดียวกันบางทีก็ไม่ได้ดูแล้วแบบมุมฮิต แล้วทุกคนก็ดูแท็กสถานที่เดียวกัน เพราะฉะนั้นทุกคนจะมามุมฮิต <laughs> แล้วทีนี้ปัญหามันก็จะเกิดกับการกอดมุมฮิตไว้เป็นของตัวเอง เป็นเวลานานๆ เหมือนสถานที่ท่องเที่ยวหรือสถานที่สำคัญที่เราเคยบอกค่ะ เวลาที่เราไปสถานที่ท่องเที่ยวคือทุกคนจะถ่ายกับมุมนี้ แกต้องมีแก่ใจให้คนอื่นด้วย ไม่ใช่แกไป
เหมือน backdrop เงี้ยเหรอ
ถูกถูกแกอย่าไปกอด backdrop ไว้คนเดียวไม่ได้ไม่ได้แกต้องแบ่งคนอื่นด้วยเห็นใจคนอื่นบ้าง
หลายมุมมากเสยขึ้นเสยลง
นอกนั้นอ่ะคนทำงานนี่ก็มีอะไรเก๋ๆ
โอ้ย
ชาร์จแบตชาร์จมันทั้งหมดสี่อัน มีปลั๊กสี่อันรอบตัวชาร์จทุกอันโทรศัพท์ iPad
บ้า ใครเขาชาร์จ
คอมพิวเตอร์
สี่ปลั๊กเขาใช้ปลั๊กเดียวเขาเอานี่มานี่นี่ไงก็หนึ่งปลั๊กเขาก็เอาปลั๊กสามตามาต่อ
เขาให้หนึ่งคนหนึ่งปลั๊กนะคะ เกลียด เกลียด
ล่าสุดที่ฉันเคยเห็นคือการรีดผ้า
ฮะ
ในคาเฟ่ต่างจังหวัดมีการรีดผ้าเกิดขึ้น
อะไรแม่
เอาวางเอาเตารีดวางเลย
เฮ้ยทำจริง
จริง
ใจใจไปเลย
อืม
นี่ไม่ใช่แค่เฉพาะสร้างคอนเทนต์นะ
ไม่นี่สร้างงานให้ตนละสร้างอาชีพ
สร้างงานสร้างอาชีพ <laughs>
งงมาก
เอ้ยหรือเขาโอเคเขาเป็นเจ้าของคาเฟ่หรือเปล่า
จิตใจคือแบบ ไม่ใช่จิตใจคือแบบต้องกราบอะ
จริง แต่หัวใจเธอมันน่ากราบ
ต้องกราบเว้ย
จริงๆปลั๊กเนี่ยนะคะจริงๆแล้วอะโดยตามมารยาทแล้วก็คือเขามีให้หนึ่งคนต่อหนึ่งอันแบบไม่มีบักต่อนะคะกรุณาชาร์จหนึ่งชิ้น
ทำไมเราเป็นพวกไม่กล้าชาร์จวะ
แล้ว
ถ้าไม่จำเป็นจริงๆเราจะไม่กล้า
หนูชาร์จหนูชาร์จหนูชาร์จแล็ปท็อปเวลาทำงานถ้านั่งทำงานนานๆ
คือใช่ถ้านั่งทำงานอะไรแต่แบบถ้าไม่จำเป็นจะแบบรู้สึกเกรงใจอ่ะ
เพราะเราเป็นคนขี้เกรงใจพี่เราไม่ได้บอกว่าเราเป็นคนดีนะแต่เรากลัวเขาด่า
เออ
เราไม่เราไม่อยากปะทะเราอะปากดีปะทะในรายการไปอย่างเงี้ยแหละเจอตัวจริงเราก็ขอโทษค่ะ
จริงจริง โทษค่ะ
อย่างเงี้ย
บางคนก็จะมีเหตุว่าถ่ายเสร็จแล้ว
edit เลย
ทำ Photoshop ตรงนั้น
โอ้โห Lightroom Lightroom
หมายถึงนั้น Lightroom ไหนถึงและเสียบลงคอมทำทุกอย่างพี่พูดจริงๆถ้ามันเป็นแบบบ่ายวันจันทร์วันธรรมดาที่แบบไม่มีคน
คือเป็นช่วงที่ไม่ได้แน่นเนืองมากจนเกินไป
อ่ะก็ดีคุณก็นั่งเป็นแบบว่าสร้างบรรยากาศให้เขาไปโอเคพี่ว่าทางนั้นเขาก็จะ
ไปเลย
happy สั่งกาแฟเพิ่มอีกสักแก้วนึงแล้วก็นั่งทำงานพี่ว่าทางร้านก็จะ happy นะแต่ถ้าในวันที่เขาต้องการ turnover บ้างเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยแต่เสาร์อาทิตย์ฉันก็งงไปหมดแล้วตอนนี้ turnover ไม่รู้ turn ที่เขาเข้ามาถ่ายรูปหรือ turn ที่เขามากินกาแฟฉันงง
เอาจริงๆแล้วมันพูดยากอะคือพื้นฐานมันต้องอยู่ที่ความใจเขาใจเราจริงๆนะ
อืม
คือพี่สองคนไม่สามารถพูดได้ว่านี่มันคือกฎตายตัวที่ต้องทำในทุกๆร้านเพราะแต่ละที่เขาก็มีวิธีการดีลต่างกันอย่างที่พี่จ๋าบอกบางร้านเขาก็ชอบจริงๆที่คนมาแล้วมาถ่ายรูปมาแบบช่วยโปรโมทร้านมันก็มีหรือบางร้านถ้าเราสังเกตจริงๆเราก็จะเห็นได้ว่าร้านนี้ไม่โอเคต้องการความสงบไม่ให้ถ่ายรูปไม่ให้อะไรเงี้ยเขาก็จะติดป้ายมาตั้งเลยสำหรับร้านค้าเราคิดว่าการแจ้งที่ชัดเจนแบบนั้นก็ชัดเจนดี
อ่าอ่า อืม
คือถ้าคุณไม่ได้อยากให้เกิดบรรยากาศของการแบบมาถ่ายรูปเย ยอะๆอยากให้คาเฟ่ของคุณสงบคุณก็ติดป้ายแจ้งไปเลยแล้วถ้าใครมีปัญหาก็คือเราได้แจ้งแล้วไม่ต้องมายืนเถียงกันทั้งสองฝ่ายนะคือเราคาเฟ่หลายๆคาเฟ่ที่เราไปอ่ะเป็นอย่างนั้นเลยพี่จ๋าคือเราเลือกเลยว่าฉันจะไปคาเฟ่ที่แบบทุกคนจะอยู่อย่างสงบ
อืมอืม อ่าอ่านึกออก
เนอเพราะฉะนั้นเจ้าของคาเฟ่เองบางทีก็อาจจะต้องแบบบางคนเขาก็กลัวไงเขาก็กลัวเสียลูกค้าเขาก็ไม่อยากจะแจ้งแต่มันก็กลายเป็นว่าอ่ะก็ไม่เห็นมีบอกเลยอ่ะพวกไม่เป็นไรก็จะมาบอกว่าไม่เคยเห็นมีแจ้งไว้เพราะฉะนั้นฉันจะทำอะไรฉันก็ไม่ผิดอย่างเงี้ยแล้วฉันเป็นลูกค้านะคือคำว่าฉันเป็นลูกค้านะไม่ได้หมายความว่าคุณถูกเสมอไปจริงอืม
ใช่ อืม ลูกค้าก็คือลูกค้าลูกค้าไม่ได้เป็นพระเจ้าขนาดนั้นแล้วในยุคสมัยนี้เอาเป็นว่าอย่างน้อยที่สุดในการที่เราจะเป็นลูกค้าที่ดีถึงแม้เราจะเข้าไปเพื่อทำคอนเทนต์ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ยอมรับได้ในยุคสมัยนี้แหละทุกคนรู้ว่าโอเคเดี๋ยวนี้เปิดคาเฟ่มามันจะต้องเกิดสิ่งนี้แล้วมันก็อาจจะเป็นผลดีกับเขาแต่อย่างน้อยที่สุดอยู่บนพื้นฐานของการเห็นอกเห็นใจกันเกรงใจลูกค้าท่านอื่นเกรงใจเจ้าของร้านอุดหนุนกันตามสมควรแล้วก็มีความเกรงใจที่จะไม่รบกวนความเป็นส่วนตัวของคนอื่นๆที่เขามาเพื่อมานั่งทำงานหรือว่ามาเพื่อแบบชิลจริงๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบอยากชิลไปนั่งอยู่บ้านสิอยากนั่งเงียบๆเฮ้ยไม่ได้บางคนเขาแบบอย่างพี่อะพี่เป็นคนไปนั่งเงียบๆที่คาเฟ่จริงๆเราไม่ได้ไปพี่ไม่ได้ทำคอนเทนต์เลยเออพี่ไม่ได้ไปทำคอนเทนต์เลยพี่ไปทำงานอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็อยู่บนพื้นฐานของการเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันในพื้นที่สาธารณะที่เราต้องใช้ร่วมกันอะนะคะก็ประมาณนั้นก็แล้วกัน
ลูกค้าก็ อืมอีกต่อไป ค่ะ เปิดคาเฟ่มามันก็ต้อง อืม อืม ไม่คือเรานั่งอยู่บ้านเราหลับ เราเล่นกับหมา เออ ค่ะ ก็ให้ยึดในเรื่องที่สองพี่เคยบอกว่าพื้นที่สาธารณะอะเป็นหลักด้วยอะเป็น reference ได้ว่าควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรเพราะมันก็ยังเป็นพื้นที่สาธารณะอยู่ต่อให้มันจะแบบไปแล้วแบบจะมีแต่เรากับฟอทอของเราเท่านั้นมันไม่ได้มันต้องมีคนอื่น
อ่ะ โอ้ยนี่ห้องน้ำด้วยอ่ะไม่ใช่ว่าแบบส่วนใหญ่คาเฟ่เขาก็ไม่ได้มีห้องน้ำใหญ่มากใช่ไหมไม่ใช่เข้าไปแล้วแบบว่าตีแผ่เครื่องสำอางฉันขึ้นมาแล้วเปิดเออเปิดไฟแล้วก็แต่งตัวโอ๊ยมีสวยอ่ะอย่าเพิ่งรอแป๊บนึงเดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดก่อนอ่ะเธอ
อืม อืม อ๋อเปิดร้านเหรอเปิดร้านแล้วแต่งหน้า ข้างนอกเขารอกันนานชนะ
ข้างนอกแถวยาวไปนู่น
อืม
เราต้องสังเกต
ใจเขาใจเรา
สังเกตสังเกตด้วย
อ่ะใครมีประสบการณ์นะคะไม่ว่าจะเคยเป็นคนสร้างคอนเทนต์เองหรือว่าเป็นเจ้าของคาเฟ่ต่างๆนะคะมาพูดคุยแล้วก็มาเล่าให้เราฟังได้เผื่อว่าคุณผู้ชมสตรีมีคลาสท่านอื่นๆที่อาจจะยังแบบไม่เข้าใจเรื่อง cafe hop หรือแบบจะทำยังไงดีจะอะไรหรือมีปัญหาเป็นเจ้าของร้านที่มีปัญหาจะได้แบบมาพูดคุยกันตรงนี้
ค่ะ
ไม่ด่ากันนะลูกพูดคุยพูดคุย
จ้ะ จ้ะ ค่ะ
โอเควันนี้ไปแล้วสวัสดี
สวัสดีค่ะ